อ่าก็สวัสด,ดีเพื่อนเือนนะครับอ่าอันนี้เราอยู่กันในเกมเมทัลเกียโซลิดโซลิดไฟฟ์แพ a ทอมเพนดีแพนทอมเพนนะครับอ่าแต่อันนี้ก็เป็นพาร์ทแรกแล้วครับส่วนจะมีพาร์ทศูนย์อ่าผมเรียกพาร์ทศูนย์แล้วกันเป็นฉากเกินเนื้อเรื่องตอนที่ส n น k e ยัองอยู่ในโรงพยาบาลอยู่นะฮะแล้วก็จะมีเหตุการณ์โอ้โหโดนถล่มเละแต่ก็ยังรอดมาได้นะครับอ่าเดี๋ยวเรา เข้ามาเล่นกันในเกมอลยรีกว่าเย้ yeah, let's go c o n t i n e อ่า21เ็ดือนอะไรวะเจไ้วันนี้คริสี่มาร์สอ๋อมีนาอ่า21มีนาอ่าไม่ทันเลยมัวแต่นับเนี่ยเรียบร้อยละหดือมาซับขึ้นอีกแล้วไม่ต่อแปไม่ทันนะเนี่ยเดี๋ยวผมตับแล้วกันเดี๋ยวรอจบคัสซีนไปก่อนโอ้เราจะไปฐานทับของโซเวียตหรือเปล่าเยอะ I k n น w ไ k n น w โอเคโอ้ไอดอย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 อ่าตอนนี้เป็นตอนนี้สเน็กได้แขนวิเศษน่นหนึ่งอันฮะฮะ yeah. มาสเน็กเวนอมเอาน้ำมาเดนิก ยังไม่ชินยังไม่ชิน,นอ้อเดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวก็ใช้คล้องปรือแล้วนานหน่อยเ,อเริ่มคล้องแล้วยังไม่พูดไม่จ่าสักครรเลยนะฮะเป็นโรคอะไรขลึ่มเมือขลุม่มอู้ภาพสุดยอดมากเอาไปเลยกราฟ,ฟิกสิบเต็มสิบ อเออผมขออนุญาตไม่แปลนะครับอาจจะแปลไม่ทันเดี๋ยวตอนนี้น่าจะเปิดซับก็ต้องขอโทษบางท่านที่มีด้วยอ่าได้ไอดอยมาละ yeah. ไลอดอยเดี๋ยวไดมอนหาวยิ้มยิ้มยิ้มอะไร เ know h า s e x a ไอ l o ล a t i o n เราไม่รู้ท right> <wh ี่แน uh ่ชัดของไอคนนั้นแต่มาณไรเนี่ยเอ้า เอ๊อะไรนะโหสัญญาล่ะส right? ัญญาแท็บคิวโอ้โคตรเต็งเลยโคตรค้างเลยอ อ่อเล่ามาเล่ามาให้หมดฟังไม่รู้เรื่องเลยอ๋ e เพื่อไม,ม่หลงทางเพื่อนอ๋อ

เราก็ตากไปไป,ปมไม่พูดไม่จาเขาเลยเลยเขาจะไปแล้วเนี่ยอือกลับมาเป็นตำนานอีกครั้งหนึ่ปสตชั่น โชคดีแล้วกันเพื่อนอ๋อเดี๋ยวคนนี้จะคอยส่งข่าวถ้าเกิดเรากดคิวอะไรอย่างนี้จะพูดถ้าเราฟัมให้แบนด้วย <c oughs> สวยสวยจะทำหายละโ <c oughs> <c oughs> อ้โหโอ้โหโดนถ้าเกิดเราเบิดทิ้มหัวเนะี <c oughs> ่ยบายเพื่อน ไอ้ลา่าตำนานกับมนไม่พูดอยู่ดีเย่ yeah. ไปโอ้ผมต้องขอโทษด้วยหาซับไม่เจอเดี๋ยวจะลองปรับดูแล้กันวิ่งหน่อยช้าเหลือเกิน <c oughs> อ๋โอโหหนึ่งที có thể có thể nó l้ม nó l้ม, Nào không, không có lôm nữa. Oh, thấy, nóng thà rồi đã, mệt rồi nè, siêu ไปดูกล้องด้วยไม่มีอะไรนะมาจริงน่าจะกดคิวหรือเปล่าใใกล้ถึงแล้ว

Marker cái Marker, ngày hôm nó hôm nay. It's up to Má, nè, quá Quốc, đi, Ui. Ui. ไม่ยิงไม่โดนเลยยิงโอโ้ไม่เห็นอะ่ะไม่ใครไม่เห็นหรอกดูดีก็ดึงเฉยเลยควบอย่างเดียวควบอย่างเดียว ควอบวอย่างเดียวควบอย่างเดีววิวิเดียวเดียวเดียยวอยู่ดีๆก็เข้ามา ôi bay ngay à, ngay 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 ยิงยิงคือจากหรือว่าลงจากมาย,ยังไงลงจากม้ย,ยังไงผมไม่เป็นเอ้ยอยากลงเอ เฟิร์สเพอร์เซนต์แล้ว <_ S 1> หืมบูอย่างนี้ไม่ดีแน่ <_ S 2> ไม่สเตลเลยนะแค่บูอย่างเดียวเลยนะ <_ S 2> โหโห่หน่ะเรา อืมคอมมอนอุ้ยปดล็อกเพื่อนเย่ยมาช่วยใครละมาสคิวอุ้ยนี่มัน Piece to... the something to your eyes? No, it's, it's just bright as all. It's very out. Yeah. <laughs> oh, man, my mind. เอาแว่นมาให้นี่ว่าตาแล้วค่อยดีแว่นกันแสงอืมช่วยเพื่อนหน่อย ไปไปนี่นหนตลบนี่เล่นเล่นแบบช่วยเนี้ยน่ะพอเจอใครปุ๊บจะหันไปด้านนั้นเอาขึ้นมาอีขึ้นมา นั่นหนีแล้วหนีแล้วลวิ่งดิวิ่งดิเฮ้ย่าอย่าล่วงอ่ะ <c oughs> โธดโทดว่าวิ่งวิ่งช่วยเพื่อนแล้วออกมาโอ้โหเพื่อนจะตกเลยนะ่ะ Anh oh. hey. yeah. hmm. oh. có nghe tôi không? Tôi là Pequod. Có một nguyên liệu LZ, có hơi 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 hơi, ôi, cô đơn con người, à, con người đi vẻ. Boss, watch out! It's the skulls! Don't let them find us! Boss, whatever that mist is, it's all around you. Hey, làm ngay à? Làm helicopter. เออด้วยโดนลายล้อมเอ้ากดผิดอ่ทำไงอะพี่ลองเลยไปดิ เอ้ยไม่โดนละโอ้โหเครื่องจกักทหารเดี๋ยวเดี๋ยวหยิบปืนมาจากไหนโอ้โหแม่งทำไงอะวิ่ง,งเอาวนนะิ่งฝ่าแล้วกันนะวิ่งฝ่าแล้วกันคอปเตอร์รอด้วย ไปไหนก็ปรึกษากันบ้างโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยไม่เอาดิม้าจะตายเนี่ยทำไงให้มันผ่านลระอยากรู้จริงๆช่วดยด้วยโอ้ยยิงแข่งกับม้าเหรอฮะโหดเลยม้าโหดเลย เอ้ยกระโดดหนึ่งทีไปโอ้โหแม่งแบบตอนเมื่อคืนนี้คือบุกไม่ได้ใช่ไหมเราจับลงอยู่ดีก็รอดโอ้โหเกือบตาย กลัวทำไมวาชาโดมันชื่อชาโดเอ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <Hey, S 2> เอามานี่ก่อนไปไหนอะเฮ้ย mm hmm. นีเฉยอ,อ่ะรอรอคอปเตอร์มาวิ่งอย่า ขึ้นมาเขาเลยอ่ะเหมือนไม่ให้ไม่ให้ขึ้นเลยอ่ะเย่อู้ส่งอ้โหโคโหดเกมน,นี้ยกมาขึ้นไปเลยยา yeah, ช่วยเสร็จแล้วอู้ ไายเซเปอร์แหลงบีชิเคเก้นชิเค yeah. เก้นเย่ก็จบไปกับภารกิจสั้นๆภารกิจแรกแล้วฮะก็พอกันเท่าดีด้วยบ่าไม่ใช้เวลาเล่นนานพอสมควรแล้วเกมนี้ก็ติดตามกันคลิปต่อๆไปนะคราับสวัสดีครับ